ก็ก่อนที่ไปก่อนที่จะไปรับชมการเปิดตู้เนี่ยก็ ฝากร้านด้วยนะครับผมร้าน รับจ้าง เอ เอฟ เค นะครับผมหาตัวละครนู่นนี่นั่นมีหมดนะครับ ก็ลองทักสอบถามดูว่าอยากจะ เอ เอฟ เค อะไรตัวอะไรนะครับ ก็ ลองทักมาสอบถามดูนะครับ ไม่ใช่ว่า map นี้อย่างเดียวนะ map อื่นก็มีนะครับ ก็ลองทักมาดูแล้วกัน นะครับผมฝากร้านด้วยนะครับ เป็นร้านเล็กๆเนาะ โอเค ไปรับชมคลิปได้เลยครับ ส่วนลิงก์แฟนเพจร้านเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมกดไปที่ใต้คลิปก็เจอเลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็สวัสดี ชาว Fluke F0Rever ทุกท่านด้วยนะครับผมที่ยังติดตามอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าช่วงที่หายไปนี้ก็เกือบเดือน นะ ไม่ได้ stream ไม่ได้ลงคลิปเลยก็ป่วยนะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มา stream ไม่ได้มาลงคลิป ไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยนะครับ ก็แต่ก็ฟาร์มไว้นะ ฟาร์มไว้ และในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โอกาสที่เราเอ่อไม่ได้ stream ไม่ได้ อัดคลิปอะไรมาเนาะ คือ เราไปฟาร์มมา ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าในภายในตู้เนี่ย ตู้ของอะไรนะ Assassin อะไรเงี้ย อืม มันจะ มีอะไรดีบ้างหรือเปล่านะครับผม โดยเหรียญที่เราจะใช้สุ่มวันนี้ก็คือ เหรียญ Assassin นะครับผม เป็นจำนวน หนึ่งแสน เหรียญด้วยกันนะครับผม ก็ เลขกลมๆเนาะ เป็นกลมๆแล้วกันนะ ก็ หนึ่งแสน เหรียญ ดูซิว่า ไอ้ตู้นี้เนี่ย มันจะมีอะไรดีหรือเปล่าโผล่ออกมา จะมี mythic ตัวดีๆอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่า หรือในตู้นี้อาจจะมีไอเซน ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันในวง หนึ่งแสน เหรียญนะครับผม เราเอากันใหม่นะครับ เพราะว่า เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ เราสุ่ม หนึ่งล้านห้าแสน ดาวเนาะ ก็ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ได้แต่ตัว mythic นะ ไม่มีตัว secret เลย เออ พูดผิดนะครับ ไอที่บอกว่ามีตัว <laughs> secret หรือ เออ มีตัว secret หรือเปล่านะครับ ภายใน หนึ่งแสน เนี่ย เราจะมาดูกันนะครับผม ก็ได้ไปฟาร์มนะ นี่ก็ตันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็ตันเรียบร้อยแล้ว ก็ ไปนั่งฟาร์มมา คือมัน มันพูดไม่ไหวนะครับ มันไอ มันอะไรเงี้ย มันแบบเจ็บคอ มันอะไรเงี้ย แต่เราก็นั่งเล่นนั่งอะไรมัน <coughs> ขออภัยนะครับผม เพราะก็ยังไม่หายนะครับ ยังไม่หายเนาะ ก็ อย่างนี้แหละนะ ไข้หวัดนะ มันก็ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมไปฟาร์มมา แหลกอะไรวะ ฟาร์มมาเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองมากด มอบของขวัญนะครับ ก็ของขวัญนี่ก็ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแล้วนะ เออ แสนหนึ่งแสนทับหนึ่งพันนะครับ มันเปิดทีหนึ่งหนึ่งพัน <laughs> ก็เยอะนะ เยอะเยอะเยอะนะครับผม เยอะ ส่วนกิลก็ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ ก็ยัง ยังหมื่นห้าอยู่นะ ส่วนนี้มี อ่า มีคนออกไปคนหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการขายเลยนะครับผม ทำการตั้งค่าไว้ให้ขายเลย แล้วเดี๋ยวเราจะ fast forward ภาพให้นะครับผม auto sell อันนี้ skin เนาะ อันนี้ละกัน พวกนี้ละกันนะ พวกนี้ละกันนะ แล้วเรามีอะไรให้ขายอีกไหม จะได้แบบว่า ไม่ต้องรกนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งดูบ่อยๆนะครับ ขายไปเลย ขายไปเลย พวกนี้นะ ไม่จำเป็นนะครับ ขายเลย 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 โอเค ไป เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเซตปุ่ม macro นะครับ แล้วก็เปิดมันทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว fast forward ภาพนะครับผม ตอนนี้ก็ตู้ก็จะประมาณนี้นะครับผม หนึ่งแสนเนี่ยได้กี่ตัว เดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่านะครับผม หนึ่งแสนหารด้วยสิบ จะได้ หนึ่งหมื่น ตัวละครนะครับผม หนึ่งหมื่น ตัวละครนะ หนึ่งหมื่น ตัวละครนะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่น หารด้วย สองร้อย นะครับ ก็จะได้ตัวละคร mythic เนี่ยการันตี ห้าสิบ ตัวนะครับ ก็ขอให้ในวง ห้าสิบ ตัว mythic เนี่ยมี มี secret หลุดมาสักตัว สองตัวนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มกันเลยครับผม
ไอ้เหี้ยมันโคตรอ้างว้างอะเอาไงดีวะไอ้ตี <laughs> แค่นี้แน่ you know me ไอ้ควายไอ้
That, that, that boy D J.
ทำยังไงเธอก็ไปตลอด กลับมาแล้วช่วยฟังกันก่อนเธอผมยังไม่ทันได้กอด เธอนั้นก็ไปตลอดเลยในห้องมีแค่ควันกับหมอกให้ทำให้คนมันอยากเจอแต่เธอนั้นก็ไปตลอด ผมยังไม่ทันได้กอดเลยเธอบอกว่าผมไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่พอใจแค่อยากให้ฟังตอนที่ว่าเพลงนี้มันดีพอไหมหรือผมดีไม่พอให้เธอนั้นยังไม่พอใจไปตะแลบไปแต่บากาตอกันยังไม่พอใช่ไอ้ไอ้ก็ไม่ได้ดังอะก็ไม่ได้ดังแต่ก็อยากจะกอดเธอ อย่าไปเทียบกับใครที่เขาดังระเบิดเลยบ่นตั้งนานแต่ว่าเธอไม่อยากฟัง สวยแต่กาไม่ได้ทำเพื่ออยากดังอะคนนั้นแรปเปอร์คนนั้นก็เรียนเก่งบางคนแอคเวอร์บางคนก็โชว์เบงพอไม่มีอะไรเธอก็คงเซ็งอย่าไปวัดเรื่องเพลงเพราะเพลงก็เขียนเป็นเอ้ย คนในใจมึงอะ
That, that, that boy D J.
ทำยังไงเธอก็ไปตลอด กลับมาแล้วฟังกันก่อนเธอผมยังไม่ทันได้กอดเธอนั้นเข้าไปตลอดเลยในห้องมีแต่ควันกับหมอกให้ทำยังไงคนอยากเจอแต่เธอนั้นก็ไปตลอดผมยังไม่ทันได้กอดเลยที่บอกไม่ดีอย่างนั้นยังไม่พอใจแค่ฟังสักทีเพลงนี้มันดีพอไหมหรือพรุ่งนี้ไม่พอเธอนั้นยังไม่พอใจไปตั้งหลายแต่ว่ากระตังมันยังไม่พอใช้ ก็ไม่ได้ดังอ่ะ ก็ไม่ได้ดังแต่ก็อยากจะกอดเธอ อย่าไปเทียบกับใครที่เขาดังระเบิดเลยบ่นตั้งนานแต่ว่าเธอไม่อยากฟังสวยแต่กาไม่ได้ทำเพื่ออยากดัง คนนั้นแรปเปอร์คนนั้นก็เรียนเก่งบางคนแอคว่าบางคนก็โชว์เบงผมไม่มีอะไรเธอก็คงเซ็งอย่าไปวัดเรื่องเพลงเพลงก็เขียนเป็นใน
คนในใจมึงอะ เขียนเพลงแข่งกับกูเปล่า
That, that, that boy D J.
ทำยังไงเธอก็ไปตลอด กลับมาแล้วช่วยฟังกันก่อนเธอผมยังไม่ทันได้กอดเธอนั้นก็ไปตลอดเลยในห้องมีแค่ควันกับหมอกให้ทำให้คนมันอยากเจอแต่เธอนั้นก็ไปตลอดผมยังไม่ทันได้กอดเลยผมไม่ดีอย่างนั้นยังไม่พอใจแค่อยากฟังสักทีว่าเพลงนี้มันดีพอไหมผมยังไม่พอเธอนั้นยังไม่พอใจเป็นแต่ละแต่ว่ากระตังมันยังไม่พอใช้
ใช่
ก็ไม่ได้ดัง
ก็ไม่ได้ดังแต่ก็อยากจะกอดเธอ อย่าไปเทียบกับใครที่เขาดังระเบิดเลยบ่นตั้งนานแต่ว่าเธอไม่อยากฟังสวยแต่กาไม่ได้ทำเพื่ออยากดัง
คนนั้นแรปเปอร์คนนั้นก็เรียนเก่งบางคนแอคว่าบางคนก็โชว์เบงผมไม่มีอะไรเธอก็คงเซ็ง
อย่าไปวัดเรื่องเพลง
เพลงก็เขียนเป็น
เป็นใน
คนในใจมึงอะ ผมยังไม่ทันได้กอดเลยแต่ก็อยากจะกอดเธอ อย่าไปเทียบกับใครที่เขาดังระเบิดเลย บ่นตั้งนานแต่ว่าเธอไม่อยากฟัง สวยแต่กาไม่ได้ทำเพื่ออยากดัง
ที่ไม่ใช่กู กูมันหล่ออยู่แล้ว แต่มึงก็เจอ
ตั้งนาน
ไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยอะไรวะ
แต่ว่าเธอไม่อยากฟัง
โอเค ก็ตอนนี้ โทเค็นของเราได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม โทเค็นจากหนึ่งแสนกว่าๆเหลือเจ็ดสิบแปดนะ ก็ เราจะมาดูผลประกอบการกัน โอ้โห ดูดิ เงิน เงินเหลืองนี่คือเกือบแตะหลักล้านเหมือนกันนะ เออ <laughs> ก็ เราจะมาดูผลประกอบการกันนะครับว่า เราเนี่ย <coughs> ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือยังไม่หายดีนะ อืม ผลประกอบการนะครับผมก็ได้เป็นในส่วนของ พวกนี้ซะส่วนใหญ่นะ ไม่มี secret เลยใช่ไหมเนี่ย อ่า ไม่มีเลยนะ ก็ มีเยอะกว่านี้นะ ตามจริงมีเยอะกว่านี้ พอดี อ่า ช่องของพี่เต็ม พี่ก็เลยเอาไป อ่า ผมก็เลยเอาไปทำไอ้นี่ เนี่ย อ่า เนี่ย ไอหัวใจของอะไรนะ กิฟฟิน กิฟ กิฟฟีด เออ อะไรนั่นน่ะ เออ เอาไปสังเวยนะ เพราะมันเยอะเกินไปละ ตัว mythic เรามันเยอะเกินไปละ ก็เลยเอาไปสังเวย ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้มั้ง หรือ ยี่สิบ หรือเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เออ ไม่งั้นก็เยอะกว่านี้ เราก็เลย อ่ะ เนี่ย แต่ แต่ตามจริงตอนนี้ก็เยอะแล้วนะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย <laughs> นะ เออ ก็ เอาไป สังเวยกี กี กีฟีดนะ เออ ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันก็เรียกอย่างนั้นแหละ เออ ก็ เอาเป็นว่า หนึ่งแสนของเรานะครับ ไม่ ไม่มีแบบ secret เลย ไม่มีแบบไอเซนอ่ะ อืม คือ แม้กระทั่งคลิปที่แล้วที่เราเปิด หนึ่งล้านห้าแสนดาวก็ได้แต่ตัวพวกเนี้ยนะ อืม เนี่ย เพราะฉะนั้นนะพี่คิดว่านะครับทุกคนไปฟาร์มเพชรแล้วไปเปิดตู้ธรรมดาเนี่ย พี่ว่ามีโอกาสออกเยอะกว่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะทฤษฎีอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้นะ แต่ในความคิดพี่พี่คิดว่า ตู้เพชรเนี่ยน่าจะออกง่ายกว่านะ ประมาณนั้นอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ แห้วเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ secret เลยก็เดี๋ยว ไปฟาร์มต่อนะเดี๋ยวไปลงประตูด้วยนะประตูยังไม่ได้ลงเลยนะเนี่ยประตูอีกเยอะจิบหายนะเออ <laughs> ก็ฝาก คลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ดูดิตัวละครอะไรไม่รู้เยอะไปหมดนะตัวละครซ้ำๆนะ ไม่มี secret หลุดมาสักตัว <sighs> จะบ้าตายรายชั่วโมงนะอืมก็ฝากร้านพี่ด้วยแล้วกันเนาะฝากร้านพี่ด้วย นะครับผมก็กลับมาเปิดแล้วกลับมาเปิดแล้วกลับมา เอฟ รับ เอ เอฟ เค ให้ละนะครับผมทุกแบบเลยนะครับเป็นแนว Tower Defense ทุกแบบนะ โอเคฝากร้านด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มนะครับ เล่นเกมอย่างมีสตินะครับผม ไปละเจอกันคลิปหน้า stream หน้าครับผมบ๊ายบาย